อัปเดตเรื่องราวของกองหน้ากันบ้างดีกว่าครับนะครับทุกคนครับก็เป็นเรื่องราวของซามูโอโมโดเลียนนะครับก็เป็นรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนนะครับบอกว่า เชลซีตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าซามูโอโมโรเดียนคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในตลาดซื้อขาย ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแอตมาดริดอย่างเดียวแล้วว่าพวกเขาอ่ะจะรับฟังข้อเสนอหรือไม่สำหรับ ที่เชลซียื่นไปนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยเชลซียื่นไปเท่าไหร่สำหรับ ข้อเสนอที่จะฉีกสัญญาซามูโอโมโรเดียนนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเชลซีเนี่ย ไม่น่าจะยื่นเยอะแล้วก็ไม่น่าจะ ยื่นมากพอตัวเพราะว่าเชลซีมีประสบการณ์หลายๆครั้งแล้วในการที่ยื่นซื้อนักเตะเยอะๆแล้วพอเอามาเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่ได้หวังผลเท่าที่ควรนะครับและถ้าเทียบกับเรื่องราวประสบการณ์ของโอโมโรเดียนเนี่ยถามว่าเล่นบนลีกสูงสุดไหม ก็เล่นอยู่ลีกสเปนแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ท็อปขนาดนั้นเพราะอะไรพูดตามตรงนะอันนี้อย่าโกรธผมนะการแข่งขันที่สเปนเนี่ย ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมที่โอโมโรเดียน โดนยืมตัวไปเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เล่นกับแอตมาดริดนะก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรตรงๆเลยนะก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะส่วนตัวผมมองว่าเชลซีน่าจะ คิดเรื่องนี้แหละเพราะว่าค่าตัวเนี่ยมันต้องสมเหตุสมผลเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทุกคนครับก็ เป็นการรายงานจากเบนเจคอบนะครับบอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ย ชอบซามูโอโมเลียนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถูกปฏิเสธข้อเสนอที่ยื่นไปถึง2รอบ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีการยื่นด้วยจำนวนเงินมูลค่าสูงถึง45ล้าน กูถามหน่อย แอดมึงยังไม่ยอมอีกเหรอ ซึ่งเจคอบนะครับยังบอกว่า ซามูเนี่ยได้มีการเปลี่ยนเอเย่นส่วนตัวโดยให้แม่ของเขาเนี่ยมารับหน้าที่แทนโดยยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยในตอนนี้โอ้โห กูถามหน่อย ไม่รู้แหละนะว่าเกี่ยวกับเอเย่นหรือเปล่าแต่ค่าตัว45ล้านที่เชลซียื่นถ้ายื่นจริงๆนะ ไอ้เหี้ยมหาศาลขนาดนี้มึงยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอวะสำหรับราคานี้กับนักเตะที่ การพิสูจน์ตัวอะไรก็ไม่ได้มากมายมหาศาลมีแค่อายุที่น้อยกับ ฝีเท้าที่ระดับเดียวกับแจ็คสันผมมองว่าจุดๆนี้เนี่ยควรจะพิจารณาให้ดีแล้วก็ลองไต่ตองดูใหม่นะครับสำหรับแอตมาดริดนะครับถ้ายื่นจริงๆนะ ผมมองว่าน่าเสียดายมากๆถ้าคุณไม่เอานะครับผมมองว่าถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยเชลซีก็คงจะไม่เอาแล้วแหละเพราะว่ามันแพงไปสำหรับราคา เกิน45ผมมองไว้แบบนั้นนะครับ มาที่เรื่องราวของนิโก้วิลเลียมกันบ้างนะครับก็เป็นอัปเดตสั้นๆจากโรมาโน่นะครับบอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ย ยังคงมองหาผู้เล่นนะยังคงมองหาผู้เล่นตำแหน่งปีก ความฝันของทีมเชลซีตอนนี้ก็คือนิโก้วิลเลียมแต่เชลซีก็ทราบถึงราคาและค่าเหนื่อยของตัวนักเตะที่มันมากเกินตัวโอ้โหอันนี้คือผม เข้าใจในมุมเชลซีมากๆถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยในฟอร์มกับทีมชาติสเปนเนี่ย จะเก่งแค่ไหนจะดูดีแค่ไหนจะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขนาดไหนและอายุอย่างน้อยเนี่ยแต่ ถ้าค่าตัวยังคงสูงแล้วก็ค่าเหนื่อยยังคงเกิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยผมมองว่าเชลซีก็คงไม่สนใจ rate ที่เชลซีจะต้องการสำหรับค่าเหนื่อยก็คือห้ามเกิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยไอ้นักเตะที่ได้ น้อยๆไอ้คนที่ได้น้อยๆเนี่ยมันอาจจะมีความน้อยใจและอาจจะมีปัญหาภายในทีมก็เป็นได้และอีกอย่างสำคัญจริงๆที่ผมพูด เสมอพูดตลอดเนี่ยก็คือเพดานค่าเหนื่อยของทีม ถ้ามันเกินกว่านี้โอ้โหแน่นอนเรื่องของ financial fair play เนี่ย มันมองข้ามไม่ได้ณจุดๆนี้นะครับอันนี้คือเราก็ต้องรอดูกันว่าถ้านักเตะอยากมาทีมเราจริงๆและอยากย้ายจริงๆเนี่ย ส่วนหนึ่งตอนนี้คือทีมเต็งคือบาร์ซ่านะไม่ใช่ทีมเราแต่ถ้าอยากมาทีมเราจริงๆเนี่ย ต้องยอมลดค่าเหนื่อยอันนี้เชลซีก็อาจจะสนใจนะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะไม่รู้ว่าทุกคน คิดเห็นกันอย่างไรเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับ มาที่เรื่องของดานี่โอโมกันบ้างนะครับก็เป็นอัปเดตสั้นๆอีกแล้วนะจากโรมาโน่นะครับบอกว่า สำหรับดานี่โอโมเนี่ย เชลซีเชื่อว่าพวกเขามีนักเตะเท้าซ้ายเยอะพอแล้วและไม่ได้ทำงานในดีลนี้อยู่ ในตอนนี้นะเชลซีเนี่ยจะหาปีกถนัดเท้าขวาจากนั้นก็กองหน้าตัวเป้าโอ้โหถือว่า ดูทรงแล้วดูท่าทีดูจากกริยาท่าทางของเชลซีแล้วเนี่ยไม่น่าจะสนใจ ไม่น่าจะอยากได้โอ้โหผมเสียดายนักเตะคนนี้ถือว่าเป็นกองกลาง เอาง่ายไม่ใช่กองกลางหรอกเป็นแนวรุกเบอร์10ที่เล่นได้หลายตำแหน่ง กับทีมชาติสเปนนัดที่แล้วก็ยิงเล่นกับลามีนยามาลได้โคตรดีและการยืนตำแหน่งเนี่ย ถามหน่อยลูกที่เจ้าตัวยิงได้เนี่ยถ้า มันไม่มีการยืนตำแหน่งที่ดีและไม่ได้มีไหวพริบในการที่จะไปอยู่จุดๆนั้นเนี่ยเจ้าตัวจะยิงได้หรือเปล่าโอ้โหผมเห็นสไตล์การเล่นเนี่ยพลิ้วไหวมีความเร็วแล้วก็ เล่นบอลฉลาดสำหรับดานี่โอโมนะส่วนตัวผมอยากได้แต่ว่าเชลซีไม่น่าจะเอานะสำหรับดีลนี้นะครับ มาที่นักเตะที่เรามีอยู่กันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่า ดาวิดดาโตโฟฟาน่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากเชลซี โดยมีหลายสโมสรนะตอนนี้เนี่ยกำลังแสดงความสนใจอยู่โอ้โหถ้าไปจริงๆส่วนตัวผม แอบเสียดายนิดนึงว่ะเพราะว่า โฟฟาน่าเนี่ยหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยได้ไปยืมตัวกับทีมในพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่า ผมมองว่าเล่นได้ดีมากๆนะเล่นได้ดีมากๆแล้วก็ฟอร์มเนี่ยผมมองว่าใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไม่ว่าจะเป็นการทำชิ่งกับเพื่อนเล่นเกมรุกเนี่ยผมมองว่า ทำได้ดีแล้วก็จุดเด่นของโฟฟาน่าจริงๆก็คือความแข็งแกร่งได้บอลปุ๊บพิงบอล รอแบบฝ่ายตรงข้ามเผลอกลับบอลแล้วก็ยิงแล้วก็มันมีลูกยิงไกลด้วยนะ สำหรับฤดูกาลที่แล้วส่วนตัวผมมองว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวแต่ว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ย้ายออกเนี่ยผมมองว่า ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่กองหน้าเรามันล้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันก็เล่นได้เอ็นนูนคูก็เล่นได้และไหนจะกองหน้าคนใหม่อีก ผมมองว่าจุดนี้แหละน่าจะ ทำให้เชลซีอยากปล่อยนะครับและเรายังไม่รู้นะว่าเอนโซ มาเลสกานั้นจะมองกับกองหน้าเชลซียังไง ถ้าไม่โอเคมันก็ต้องเพิ่มอีกตัวต้องหาเพิ่มอีกตัวทุกคนนึกออกปะ โอ้โหเสียดายจริงๆตามจริงผมอยากให้เก็บไว้ให้ลองพิสูจน์กับเชลซีสักหนึ่งฤดูกาลนะแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องของดาวิดดาโตโฟฟาน่านะ มาที่เรื่องราวของเรนาโตเวก้ากันบ้างนะครับก็เป็นอัปเดตจากโรมาโน่นะครับบอกว่าเรนาโตเวก้าเนี่ย ตรวจร่างกายเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนในฐานะนักเตะคนใหม่ของเชลซีเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในลอนดอนและจะมีการเซ็นสัญญาในวันนี้ ระยะสัญญายาวถึงมิถุนายน 2032 หลังจากบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับทางบาเซิล ได้แล้วในมูลค่า 14 ล้านยูโรตามรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้เนี่ยโรมาโน่บอกว่าทุกๆอย่างพร้อมแล้วโอ้โหถือว่า เตรียมชูเสื้อและผมเห็นใน IG ของเรนาโตเวก้าเนี่ยก็มีการบอกอำลาแฟนๆแล้วก็ ลงข้อความสุดซึ้งอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากเห็นก็ไปติดตาม IG เขาได้ อันนี้ผมก็เห็นนะครับน่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็น่าจะ ชูเสื้อในเร็วๆนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับกับนักเตะคนใหม่ในฐานะเชลซีนะครับ มาที่เรื่องราวของลีเจมกันบ้างนะครับก็เป็นการรายงานจากเลียมทูมี่นะครับบอกว่าลีเจมเนี่ย อาจจะไม่ได้เล่นในบทบาทเกมรุกเหมือนที่เขาเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของทูเคิล ในแผนของมาเลสกาเนี่ยตอนนี้นะหน้าที่ในการสร้างสรรค์เกมเนี่ย จะตกไปอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข8 2 คนมากกว่าซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นตัว ทางด้านของดูบิสฮอลโอ้โหถือว่าถ้าไม่ให้ลิเจมเล่นเกมรุกเนี่ยผมมองว่าน่าเสียดายอยู่สำหรับ ของที่เจ้าตัวมีอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่ยุคของ โทมัสทูเคิลเนี่ยโอ้โหการเติมเกมรุกเนี่ยดุดันการเปิด cut back กลับมาหรือแม้แต่การได้บอลแล้วจับยิงเลยเนี่ย มันเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวจริงๆและมันเป็นอาวุธร้ายสำคัญจริงๆที่ทำให้เชลซีได้แชมป์ ยูฟ่าในตอนนั้นอ่ะอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะถ้าไม่ให้ลิเจมเล่นเกมรุกเนี่ย เสียดายของว่ะ พวกมึงเสียดายเหมือนกูปะกูเสียดายของนะเว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าแผนของมาเลสกาในช่วง pre-season จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่า ถ้าไม่ให้ลิเจมเติมไปจริงๆเนี่ยแล้วทางด้านของกองกลางหมายเลข8เนี่ยจะเล่นยังไง อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองและผมอยากเห็นจริงๆนะครับก็ มารอดูกันละกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องของการเติมเกมรุกนะแต่ถ้าไม่ให้รีซเจมส์เล่นจริงๆเนี่ย เสียดายของไอสัตว์ มาที่เรื่องราวของคานี่ชูบูเบก้ากันบ้างนะครับก็เป็นโรมาโน่นะครับอัปเดตกับ YouTube ของเจ้าตัวนะครับบอกว่า คานี่ชูบูเบก้าเนี่ยมีข่าวถึงการตกเป็นเป้าหมายของเอซีมิลาน ในการขอยืมตัวกองกลางดาวรุ่งจากเชลซีรายนี้ แต่ผมนะก็ยังไม่ทราบถึงเรื่องนี้เช่นกัน เชลซีตอนนี้เนี่ยไม่อยากปล่อยยืมตัวกับเขานั่นจึงทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ยังดูเงียบๆและในกรณีไหนๆก็ตามเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่40ล้านโอ้โหก็เอาตรงๆอ่ะ นักเตะปล่อยยืมตัวกับนักเตะที่ขายขาดอะส่วนตัวผมก็อยากให้ขายขาดมากกว่าปล่อยยืมตัวเพราะว่าอะไร คานี่ชูบูมินก้าเนี่ยพิสูจน์กับตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทุกคนนึกออกปะเล่นฤดูกาลที่แล้วถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่ นัดไหนที่เจ้าตัวได้โอกาสในการลงเล่นเนี่ย ในการเป็นตัวสำรองนะแล้วก็มาลงเล่นนาทีแบบ 60-70 อย่างเงี้ย เรื่องของเกมรุกอะผมมองว่าเจ้าตัวทำได้ดีเลยนะเกมรุกเนี่ยดูมีความหวือหวาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเลี้ยงกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลเนี่ย มันดูดีจริงๆและมันทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดูปั่นป่วน ผมมองว่าเล่นได้ดีเลยผมมองว่าถ้าขายจริงๆเนี่ย น่าจะเป็นการขายขาดมากกว่าสำหรับเรื่องของคานี่ชูบูมิงก้า มากันที่เรื่องของคนนี้กันบ้างนะครับโอ้โหช่วงนี้ top form แล้วก็ได้เข้าชิงในยูโรเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกับอังกฤษนะก็อเล็กปีเก้นะครับเอเย่นของคูคูเรย่านะครับบอกว่า มาร์คคูคูเรย่าเนี่ยรู้สึกสบายใจและมีความสุขมากๆที่เชลซีและลอนดอน ไอเดียของเขาตอนนี้เนี่ยคือการอยู่ต่อกับสโมสรถ้าสถานการณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีเขาจะอยู่ต่อที่นั่นโอ้โหถือว่าสบายใจได้เลยสำหรับเรื่องของการย้ายทีมนะครับและหลายๆสื่อก็บอกว่า มาร์คคูคูเรย่าเนี่ยมีโอกาสเป็นตัวจริงในยุคของเอนโซมาเรสกาและดูเหมือนว่าสไตล์การเล่น น่าจะเข้าแผนกับมาเรสกานะครับก็ไม่ต้องกลัวย้ายซึ่งตอนนี้ฟอร์มดีจริงๆใครจะซื้อเนี่ยผมมองว่าเชลซีน่าจะคิดหนักนะสำหรับมาร์คคูคูเรย่านะครับก็ มารอดูกันแล้วกันว่าถ้าได้เล่นในตำแหน่งของมาเรสกาที่เจ้าตัวนั้นดูเหมือนว่าจะถนัดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรสำหรับ มาร์คคูคูเรย่านะครับไอหัวฟู มาอัปเดตปิดท้ายนะครับกับข่าวนี้นะครับเรื่องของอูโกชุกบูนะครับก็เป็นรายงานจากอดัมเลเวทัลนะครับของสื่ออย่าง The Athletic นะครับบอกว่า เชลซีเนี่ยจะพิจารณาทางเลือกใหม่ในการปล่อยยืมตัวเลสลี่อูโกชุกบู ในระหว่างตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ความสำคัญอันดับต้นๆคือการปล่อยยืมตัวอูโกชุกบูให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกใช้งานโดยมี3ทีมที่กำลังให้ความสนใจ ในขณะนี้โอ้โหถือว่า โอเคเลยนะ ผมมองว่าในการปล่อยยืมตัวของอูโกชุกูเนี่ย เพราะว่าตอนเล่นกับเชลซีเนี่ยดูเหมือนว่าน้องมันเนี่ย เลเวลยังไม่ถึงจริงๆ เสียบอลง่าย พาบอลไปข้างหน้าได้ช้า แล้วก็เวลาการจ่ายบอลเนี่ยจ่ายบอลช้า ผมมองว่าต้องไปเก็บเวล และที่ผมมองว่าทำไมเชลซีถึงปล่อยให้กับทีมพรีเมียร์ลีก 3 ทีมที่กำลังจะสนใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของลีก เพราะว่าพรีเมียร์ลีกอยู่ในลีกสูงสุด แล้วก็เป็นลีกที่มีการแข่งขันสูง น่าจะพัฒนาเลเวลของอูโกชุกูได้ดี อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ นี่คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันเจอกันเพื่อนๆ